คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรพึงปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการ คือ ด้วยการให้ปัน ด้วยการพูดจาไพเราะ ด้วยการประพฤติประโยชน์ ด้วยการวางตนเสมอกัน ด้วยการไม่กล่าวคำอันเป็นเครื่องให้แตกกัน คหบดีบุตร ทิศเบื้องซ้ายคือมิตรสหาย อันกุลบุตรปฏิบัติต่อโดยฐานะห้าประการเหล่านี้แล้ว ย่อมอนุเคราะห์กุลบุตรโดยฐานะห้าประการ คือ รักษามิตรผู้ประมาทแล้ว รักษาทรัพย์ของมิตรผู้ประมาทแล้ว เป็นที่พึ่งแก่มิตรเมื่อมีภัย ไม่ทอดทิ้งในยามมีอันตราย นับถือสมาชิกในวงของมิตร เมื่อเป็นดังนี้ ทิศเบื้องซ้ายนั้นเป็นอันว่ากุลบุตรนั้นปิดกั้นแล้ว เป็นทิศเกษมไม่มีภัยเกิดขึ้น